各位家长、同学们，大家好！欢迎大家跟老师一起学汉语。今天我们的课文是《我的宠物》，我的宠物，สัตว์เลี้ยงของฉัน。如果准备好了，我们去上课吧。ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ老师อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์เลี้ยงของฉัน 我的宠物 คำแรกเลยค่ะเด็กๆ宠物宠物宠物แปลว่าสัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆ宠物สัตว์ เลี้ยงค่ะ เด็กๆเคยเรียนมาแล้วคำว่าต้งวู่ใช่ไหมคะ ในบทเหย่เซิงชื่อเจียบทนี้เราซื้อก็เลยสอน เป็นสัตว์เลี้ยงจะง่ายๆหน่อย เรามาเริ่มกันเลย เพราะอันแรกเด็กๆได้แล้วใช่ไหมคำว่าฉงวู่มาดูต่อไปเลย อู้อะไรเยอะมากเลย อ่านออกไหมเนี่ย ไหนเราชื่อลองให้เด็กๆอ่านให้เราชื่อจะอ่านให้เด็กๆฟังดูนะคะ ว่าเด็กๆจะรู้เรื่องไหม ทำไมเราถึงจะรู้เรื่องตัวจีนแบบนี้ เทคนิคง่ายๆเลยเด็กๆ อันดับแรก ตั้งใจ ตั้งใจ ถ้าเรามีความตั้งใจและชอบเราจะทำได้ค่ะเด็กๆ 2เราต้องมุ่งมั่นและก็ขยันค่ะ เราชื่อบอกให้จำศัพท์อันไหนเด็กๆก็ไปจำ เด็กๆก็จะทำได้ ตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลย อู้เยอะจังโหดจัง เชื่อไหม เราซื้อสอนเสร็จเด็กๆแปลได้เกือบหมดเลย มาลองเลยค่ะ เราซื้อลองอ่านให้ฟังก่อนนะคะ แปลไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้我的宠物我有很多的宠物我有两只猫，一只是公的，一只是母的，它们都很小，还有很可爱。公的叫 EQ，它平常很着急，很紧张，它最喜欢我的妈妈。我妈妈不在家的时候，它很悲伤。它上次旅行也减肥了。它很奇怪，但是它也有很美丽。另外的猫叫渣渣，它很安静，也很懒，也很懒啊。再一次，渣渣刚出生了4只小猫，所以我们的猫很多。我们住在农村，所以我们的宠物有空间跑步，不太挤。
เป็นไงคะเด็กๆ งง งงเลยใช่ไหมแบบเฮ้ย เราชื่ออ่านอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ เราก็ผ่านเลยค่ะ ปล่อยผ่าน แล้วเราค่อยกลับมาดูน้องใหม่ มาดูเขาใหม่นะคะ อันนี้คือคำว่าฉงวู่ฉงวู่แปลว่าสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ ที่เราซื้อพูดเมื่อกี้ชื่อโอ่งชงวูอู้วู่ชงวู่ ชงวู่สัตว์เลี้ยง อันนี้เขาเป็นยังไงเอ่ย มีอาการหน้าแดงแล้วก็ตัวสั่น ไม่ใช่กลัวนะลูก หน้าแดงและตัวสั่น คือเวลาเราจะทำการแสดงขึ้นเวทีหรืออะไร หรือว่าเจอคนที่เราแบบแอบชอบอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงลูก มันจะรู้สึกตื่นเต้น อันนี้คือคำว่าตื่นเต้นค่ะเด็กๆ ออกเสียงภาษาจีนว่าจินจ้างจินจ้างจินจ้างตื่นเต้น 啊，接下来是跑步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 วิ่งค่ะ วิ่งเล่น ใช้คำว่า跑步这个来要迟到了อุ๊ยจะสายแล้วจะสายแล้ว要迟到了ก็คือเร่งรีบร้อนใช่ไหมคะเร่งรีบรีบร้อนเจ้าจีม้วนลิ้นด้วยนะลูกคำว่าเจ้าเจ้าจีจีไม่ต้องม้วนเจ้าจีเจ้าจีรีบร้อนเร่งรีบ这个是เป็น怎么样呢？啊，没有心情，心情不好，现在啊，心情不好。这个是เศร้าเศร้าเหงาหงอยเศร้าเศร้าที่ไม่ใช่เสียใจนะลูกเศร้าแบบเหมือนกำลังรอคอยเหมือนกำลังรอความหวังอะไรแบบเนี้ยใช้คำว่า悲伤悲伤悲伤นะคะ悲伤คือคำว่าเศร้าเศร้าอ่าฮะ接下来是怎么样不想起床ไม่อยากตื่นเลย这个他说不想起床不想啊我不想起床อ่ะก็คือเป็นไงนาฬิกาปลุกไม่ยอมตื่นหลานหลานหลานที่แปลว่าขี้เกียจนั่นเองค่ะเด็กๆ很懒ขี้เกียจมากหลานหลานขี้เกียจ接下来是这个是什么呢เวียดนามอันนี้หยด这个是安静安静安静แปลว่าเงียบเงียบแปลว่าเงียบ安静安静这个接下来是อันนี้เป็นไง โอ้โห คุณพ่อพกอะไรเนี่ย คุณแม่ คุณลูก คุณพี่ โอ้ ทุกคนมีหมด อันนี้คือกำลังจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ การเที่ยวเล่น จะไปไกลๆหรือใกล้ๆ เราก็เรียก旅行旅行旅行คือการท่องเที่ยว การเที่ยวเล่นค่ะเด็กๆ旅行ห่อปากนะคะ เด็กๆออกเสียงหลี่ตามที่เราชื่อเขียนทับศัพท์พินอิน ทับศัพท์ภาษาไทยให้เห็นไหมคะ แต่เด็กๆให้เด็กๆเทคนิคคือต้องห่อปากด้วยค่ะ旅行旅行เด็กๆเห็นไหมว่ามันจะไม่ตรงกับคำทับศัพท์เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกพูดและฝึกจำพินอินให้ได้นะคะเด็กๆ旅行这个是นี่แปลกแปลกใจมหัศจรรย์ใช้คำว่า奇怪奇怪奇怪คือแปลกใจหรือมหัศจรรย์นะคะ奇怪奇怪还有这个是美丽เป็นไงคะสวยไหมอูสวย สวยจะใช้คำว่า漂亮ใช่ไหม美丽ก็แปลว่าสวยแต่คำนี้ตัวอักษรจีนออกเสียงเหมือนกับคำว่าสวยอีกคำหนึ่งแต่คำนี้จะแปลว่ามีเสน่ห์ค่ะเด็กๆ美丽美丽美丽มีเสน่ห์นะคะและคำต่อไปค่ะก็是มีภูเขา มีสัตว์เลี้ยง มีทุ่งหญ้า มีท้องทุ่งนา เขาเรียกว่าชนบทใช่ไหมคะเด็กๆเราชื่อชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ชอบที่สุดอันนี้เรียกว่าหนงชุนหนงชุนหนงชุนแปลว่าชนบทค่ะเด็กๆ ถ้าใครบอกว่าอุ๊ยมาจากบ้านนอกตอบไปเลยค่ะเปล่ามาจากชนบทนะคะหนงชุนหนงชุนต่อไปค่ะ นี่เลย เป็นไงเอ่ย พื้นที่มันแคบหรือว่ามันกว้างคะเด็กๆพื้นที่นี้คือมันกว้างวิ่งเล่นได้สบายเลยใช่ไหมคะ อันนี้คำว่ากว้างคำว่ากว้างค่ะเด็กๆ พื้นที่ใหญ่ๆ เรียกว่าคงเจียนคงเจียนคงเจียน พื้นที่กว้างนั่นเองค่ะเด็กๆคงเจียน接下来是什么เนี่ยเห็นไหมมันเป็นยังไง มันตึกเยอะๆๆๆๆๆแล้วพื้นที่เหลือเท่าไหร่ เหลือนิดนิดนึง ก็คืออยู่ในเมืองแบบที่เราอยู่นี่แหละ เขาเรียกว่าจี จี จี คือคับแคบ คืออึดอัด คือบีบแน่น ก็คือแคบนั่นเองค่ะ พื้นที่แคบ แคบ เรียกว่าจี จี จีโอเค จบไปแล้วกับคำศัพท์คำ宠物ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัด เขียนคำอ่านออกเสียงพร้อมแปลความหมายอันแรกคือ อันนี้คืออะไรเอ่ย宠物สัตว์เลี้ยงอันนี้คือเราชื่อให้เป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมเราชื่อจะถอดคำเขาออกมาเขียนเอาให้ใกล้เคียงที่สุดแต่ดังนี้ทั้งนั้นเด็กๆต้องดูคลิปวิดีโอเราซื้อเพื่อออกเสียงตามนะคะ宠物宠物สัตว์เลี้ยงทีนี้เรามาดู5คำมันมีอะไรบ้างเด็กๆได้ไหมเอ่ยอันนี้เราชื่อจะลองให้เด็กๆทำนะคะคำที่2เฉลยเป็นอะไรเอ่ยลองไปหามาอันนี้คืออีกข้อ6ถึง10อันนี้เป็นการบ้านที่เราซื้อให้เด็กๆทำใช่ไหมเอ่ยลองทำดูนะหลังจากที่ลองทำแล้วเรามาดูกันอันแรกคือฉงวูฉงวูแปลว่าสัตว์เลี้ยงจีนจ้างจีนจ้างตื่นเต้นเปยชางเปยชางเศร้าเหงาหงอยหลานหลานขี้เกียจอันจิงอันจิงอันจิงเงียบ旅行旅行旅行เที่ยวเล่นหรือท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ着急着急着急รีบร้อน奇怪奇怪奇怪มหัศจรรย์เหมยลี่เหมยลี่เหมยลี่มีเสน่ห์跑步跑步跑步วิ่งวิ่งเล่นจีจีจีแออัดคับแคบคงเจียนคงเจียนคงเจียนพื้นที่ว่างเป็นยังไงคะเด็กๆอันนี้นะคะเราชื่อจะให้เด็กๆเขียนเป็นทับศัพท์แบบเราชื่อไปเลยเด็กๆก็มาเปิดดูคลิปเราซื้อเพื่อทำการบ้านกันนะคะต่อไป ทีนี้เรามาอยู่ในรูปประโยคที่老师สอนตอนนั้นดีกว่าจำได้ไหมเอ่ย我的宠物我的宠物我的宠物ก็คือสัตว์เลี้ยงของฉันนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไป我有很多的宠物ออกเสียงติดกันเป็น我有很多的宠物我有很多的宠物我有很多的宠物ฉันมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลย เป็นไงมีกี่ตัว โอ้โห一二三四五六โอ้六只猫มีทั้งหมด 6 ตัว六只猫แมว 6 ตัว ประโยคต่อไปค่ะ我的两只猫我有两只猫我有两只猫อันนี้เด็กๆเปลี่ยนเป็นคำว่าเตอะให้เราชื่อหน่อยนะคะ我有两只猫แมว ฉันมีแมวสองตัว ง่าย ต่อมา一只是公的一只是公的ตัวหนึ่งเป็น ตัวเมียหรือตัวผู้คะกงคือตัวผู้กงเตอะกงคือตัวผู้ค่ะเด็กๆ一只是母的一只是母的และอีกตัวก็เป็นตัวเมีย他们都很小也很可爱他们都很小也很可爱พวกเขายังเล็กแล้วก็น่ารักมากๆเลย เอ้าคำว่าเย่แล้วชื่อตัว e หาย ตัว e เสียงสามนะคะ ต่อไป公的叫 EQ ตัวผู้เรียกว่า EQ 公的叫 EQ 公的叫 EQ 他平常很紧张他平常很着急很紧张他平常很着急很紧张เป็นไงคะ เขาชอบแบบเวลาเห็นแม่เราเชื่อก็จะกระโดดกระโดดกระโดดแบบ ตื่นเต้นดีใจอะไรแบบนี้ลูก ต่อมา他最喜欢我的妈妈喜欢แปลว่าอะไรคะเด็กๆ喜欢แปลว่ารัก他最喜欢我的妈妈เขารักแม่ของฉันที่สุดเลย 我妈妈不在家的时候，她很悲伤。我妈妈不在家的时候，她很悲伤。เวลาที่แม่ของฉันไม่อยู่เนี่ย เขาจะเป็นยังไง เขาจะรู้สึกหงอย รู้สึกเศร้า เวลาที่แม่ไม่อยู่บ้าน เขาจะรู้สึกเศร้า เป็นไง 悲伤悲伤悲伤คือเศร้า他上次旅行他减肥了ทุกครั้งที่เขาไปวิ่งเล่นออกไปวิ่งเล่นเนี่ยค่ะ ไปท่องเที่ยวไปเที่ยวเล่นเนี่ย เขาน้ำหนักเขาก็จะลด 旅行旅行คือท่องเที่ยว การเที่ยวเล่น เปีย另外的猫叫渣渣另外的猫叫渣渣另外的猫叫渣渣。它很安静也很懒เขาจะเป็นแมวที่แบบเงียบๆแล้วก็ขี้เกียจด้วย 渣渣刚出生了四只小猫จ๊ะจ๋ากำลังจะมีน้องให้กับเราชื่อด้วยแหละ กี่ตัวเอ่ย สี่ตัว จ๊ะจ๋า刚出生了四只小猫จ๊ะจ๋ากำลังจะคลอดแมวอีกสี่ตัวเรากำลังจะมีน้องๆเพิ่มอีกสี่ตัวนะ所以我们的猫很多ดังนั้นแมวของฉันก็จะเยอะมาก所以我们的猫很多ดังนั้นแมวของฉันก็จะเยอะมาก我们住在农村พวกเราอาศัยอยู่ที่ชนบท农村คือชนบท我们住在农村所以我们的宠物有空间跑步所以我们的宠物有空间跑步ดังนั้นสัตว์เลี้ยงของพวกเราก็จะมีพื้นที่ในการวิ่งเล่น空间คือพื้นที่กว้างๆ不太挤不太挤ไม่แออัดแล้วโอเค เห็นไหมเด็กๆก็จะมีพื้นที่ว่าง เป็นไงคะเด็กๆ เรารู้คำศัพท์เพิ่มเห็นไหมมีรูปภาพประกอบมันก็จะจำคำศัพท์เพิ่มได้เลย我的宠物แมวของฉันทีละอันเลยนะลูก我的宠物แมวของฉันเอ้ยสัตว์เลี้ยงของฉันขอโทษลูกสัตว์เลี้ยงของฉันพูดแมวแมวมาเลย我有很多的宠物ฉันมีสัตว์เลี้ยงเยอะมาก我有两只猫ตอนเนี้ยมีสองตัว 一只是公的ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้一只是母的ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย他们都很小还有很可爱พวกเขายังเล็กๆแล้วก็น่ารักมากเลย公的叫 EQ ตัวผู้เรียกว่า EQ 他平常很着急很紧张เขามักจะตื่นเต้นแล้วก็ลุกลี้ลุกลนบ่อยๆเวลาที่เห็นแม่ใช่ไหม他最喜欢我的妈妈เขาชอบแม่ฉันมากคือรักแม่มาก我的妈妈不在家的时候他很悲伤ทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่บ้านเขาก็จะแบบหงอยเศร้าต่อตรงนี้ cursor เราซื้อไม่ชี้他们上次旅行他减肥了เวลาที่เขาออกไปวิ่งเล่นเขาก็จะแบบน้ำหนักลดอ่ะ很奇怪คือแปลกมาก但是他也有美丽但是他也有美丽ก็คือแต่ว่าเขาก็มีเสน่ห์นะ另外的猫叫渣渣และแมวอีกตัวก็ชื่อจ๊ะจ๋า他很安静也很懒เขาจะแบบเงียบๆแล้วก็ขี้เกียจหลานก็คือขี้เกียจจ๊ะจ๋า刚出生了四只小猫จ๊ะจ๋ากำลังจะให้กำเนิดลูกแมวอีก4ตัวเลยนะ所以我们的猫很多ดังนั้นแมวของฉันก็เลยแบบเยอะมาก我们住在农村พวกเราอาศัยอยู่ที่ชนบท所以我们的宠物有空间跑步ดังนั้นสัตว์เลี้ยงของพวกเราก็จะมีที่วิ่งเล่นกว้างๆ不太挤ไม่แออัดแล้ว เป็นไงคะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่อง我们的宠物我们的宠物เด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะคะเจอบทความยาวๆเราชื่อเอามาให้เป็นแนวทางในการเรียนภาษาจีนเฉยๆค่ะประสงค์ของเราชื่อคืออยากให้เด็กๆจำคำศัพท์ของภาษาจีนในบทนี้ได้ถ้าเด็กๆจำคำศัพท์ได้แม่นต่อไปทุกอย่างก็จะต่อยอดเองค่ะเด็กๆเราชื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เราชื่อไปแล้วนะคะผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะรอบนี้มีแบบเบอร์หน่อยโอเคค่ะเราชื่อไปแล้วนะคะเจอกันในคลาสเรียนออนไลน์ค่ะใจเจียน